เฮ้ย ไอ้ส้มเจอกันอีกแล้วนะ เอาไป เฮ้ย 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 อะไรนะ เออ แดงเป็นแบบนี้อีกแล้วสินะ มา เอามา เอาไป ซอสพริกสีราสัน ตุ้ม แหม พี่เป็ดคอยาว เอ้ย พี่เป็ดคอยาว ถึงเวลามึง ลาก่อยนะจ๊ะ ตัวเหี้ยอะไรของมึง มาเจอกูฟันหน่อย ไก่บล็อกไหมครับ กลายร่างนั่นอีกซะแล้ว เอาไประเบิดแฟลช อ้าว เฮ้ย หวัดดี เออ
แสงพิฆาตดวงตา
ว้า แสบตา นี่ระเบิด เอ็ดเดอะเคล ต้นไม้อับพืชไป เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ กลายร่างละ อ่ะ เผาไป เรียบร้อย